ไม่ได้เล่นรักโคตรนานเลย patch นี้โดน buff E มา damage แรงขึ้น เจอแคสซิโอเปีย ยอริกกับเชนนี่
Determination will see us through.
โอ้ย เจ็บไหมเนี่ย ขอ Dark Harvest หน่อยดิ มี barrier ไม่ตายหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวอลเลย์แบร์แฟตใส่มันดิ บูม โอเค ได้ไหม สวยงาม
Where there is shadow, I will bring light.
ดันคีมาดิ go ตูม เอ้า damage ขาดไปนิดเดียว
Don't let my sunny disposition fool you.
กลางหาย เฮ้ย น็อกเทิร์นอยู่ล่าง โห เชน ulti ด้วย 4 ตัว ไม่มีแฟตซะด้วย เชนแฟตทอน ตายหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย 5 ตัวเลยนี่หว่า โอ้ my god รอดไหม เฮ้ย
I'll lead the way to victory.
โอ้โห ถ้า ulti นี่ตายเลยนะ แต่แบบ เหมือนมันจะรู้ว่ะ ตรงนี้ใช่ไหม ตูม โอเค
Life finds a way.
เฮ้ย ใครโดนนะ ไม่ใช่ผมใช่ไหม น่าจะ top lane วะ ใช่ปะ โอเค กำลังไปซ้อน เฮ้ย มันจะตายแล้วว่ะ แคสซิโอเปียตามมาด้วย ยิง ulti เลเซอร์ เอ้ยยัง
Never underestimate the power of nature.
รอเพื่อนดีกว่า ตูม แล้วมัน <laughs> มันยอมตายวะ ulti ดักหน้าแม่งเอ้ย เฮ้ย โดน เออ แล้วแม่งมาแห่อะไรในป้อม มี barrier
And not break.
ได้ไหม เฮ้ย 200 คิว ไม่ตายด้วย ไหนแคสซิโอเปีย อยู่เฉยๆ อ่ะ เอ้า what ใครมันพุ่งวะเนี่ย โอ้ย ตกใจหมด อ้าว ทำไรน็อกเทิร์น ulti cooldown 30 วิ ยังไม่ได้ฆ่าเลนล่างไง ถ้าได้ฆ่าเลนล่างนี่สบายละ ไปแล้ววอลลีแบร์ สวยงาม
This grows out of
เฮ้ย ใครสะ เดี๋ยว ตรงนี้ เฮ้ย ไม่โดนได้ไง
Let's find where flowers.
ติดตัน โอเค ชาร์จดาวมัน เยี่ยม
Survival of the fittest.
ดู top lane แมวแม่งดันดินที่3ตัว <laughs> อ้าว มีคนโดนลัด ไม่ วิ่งมาตรงนี้ โอ้ เอา ไม่ได้สักคิวอะไรวะเนี่ย
Stay grounded.
ไปช่วยล่างเดี๋ยว ยังไงครับ ยอริก 1v2 อันตีจะขึ้นแล้ว โอ้โห ใครสาแฟดเลยอะ ตูม เจอเลเซอร์พิฆาต
I bear the earth.
ว่าแต่เพื่อนเราดันป้อมจะเอ็นแล้วเนี่ย มันจะรุดไปไหนวะ สวัสดีนอติลุส
Watch them squirm.
ตามมาเลย
I temper my
เอ้า กดผิด เฮ้ย มีคนจะอันติมา อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวใครโดนวะ โอ้ ช่วยด้วย โอ้โห ล็อกทีเดียวแล้วนะ เอาแล้ว วอลลีแบร์โดดใส่ แห่สวยวะ โดนอะไรวะนะ ป้อม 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 ใจเย็นเพื่อน ป้อมเขา นั่นมันป้อมเขา ปล่อยมันฉกไป
Buried in lava.
โอเค ปล่อยมันฉกไป แตก เฮ้ย น็อก เทิร์นมา
I temper my blade with
เดี๋ยวจัดการให้ ไม่ต้องอันตี หายไปเลย เฮ้ย โดนดักแล้ว โดนดักแล้ว เดี๋ยว ลุงบอมเข้าไปทำไม โล่ไป What แฟดเลย <laughs> สกิลเดียวเกือบตายอะไรวะนะ
We cannot heal the wounds of this
ใจเย็นดี เพื่อน เข้าลึกไปแล้ว
so we must conquer.
โอ้โห น็อกเทิร์น ปิดไฟปุ๊บหายเลย เฮ้ย เดี๋ยว มันไม่มีใครตายแล้ววะ เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครสามันฟรี อันติ ปิดท้าย เอา กดไม่ทัน จีจี เดี๋ยว เอาได้ ได้ ไหว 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 โอ้ อันนี้ไม่ไหวแล้ว
The brightest light starts as just a spark.
ด้านล่างมันมาเด้ อ้าวโดนล็อกหน้าป้อม แตกดิครับ auto เดียว เฮ้ย auto creep อ๋อ
Strike everywhere at once.
เอาเฮ้ยยังไงอะ
The path is lit. I must choose my destiny.
ยังไง อะ
A prism has no problem splitting its focus.
เอา ดี ขอบคุณสำหรับบูบับ
Extinguish a flame and I'll light another. Flames are beautiful.
โอ้ยไพ่
From a distance.
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้มันพิ้วจังวะ
My emotions sometimes get the better.
ตายตูม ดูดิ ยิงไปยาโอ มันจะสไลด์แล้วเว้ย
One's true nature stands revealed.
สไลด์สไลด์สไลด์ ตรงนี้ ตูม <laughs> อุ้ย ปูม อันติคูดาวไวมาก เฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็น จะวันวีไฟไม่ได้นะ ไม่มีแฟด
How much more dark could it be?
ใจเย็นๆ skill cooldown อยู่ มันมี ulti ใช่ ไหม
I didn't choose the black rainbow devours the spectrum.
อุ้ยมันรู้ได้ไงวะ
Time has read
ไม่ต้องกลับแล้วมั้งเพื่อนจะเอ็นแล้วเนี่ยไปไปไป ลุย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  ว้าว โอ้ช่วยได้แค่นี้แล้ววะ อุ้ย เกือบได้ triple kill นะ GG เฮ้ยมอไฟมา เฮ้ย ตามมันได้ปะ อ่ะ โอเคล็อกสวย <laughs> โอ้แฟดไม่เป็นไรเราคุ้มกว่าได้สอง ไม่ต้องดันไม่ต้องดัน ล็อกมาดิ โดดไปแล้ว สวย
Where there is shadow,
เอ อ
I will bring light.
ตูม สวยงาม เมื่อกี้ล็อกโดนคีบ <laughs> มอไฟไปล่างโอ้โห แต่ภาพมาแม่งโดนโมงเลยอะ มอไฟ AP โอ้โหโคตรแรง <laughs> อะไรของฟิต
Good. Basic economic alchemy.
ฟิตฟิตฟิตระวัง
Water speaks
รอดเปล่าวะนี่ชิบหายแล้วโอเครอดสวยสวย <laughs> ยังยืนขำเป็นไงล่ะ <laughs> ยูมิ <laughs> มีการลงไปยืนขำเขาโดนแฟดใส่เลย ยังไงทำเลนโดนโมงไปแล้วครับ อันตีนี้ไม่น่ารอดนะ โอ้โหลีซินสเต็ปแม่งได้วะ โอ้ยแฟดคู่ มันได้เปล่าถ้าได้ผมน่าจะได้นะ โอ้โห
The river charts its own course.
ไม่น่าได้มั้ง มันมีบาสโคนหรือเปล่าอะ เฮ้ย เดินมุมนี้ก็เสร็จดีครับ แน่ยืนล่อด้วย ไม่เอาหรอกนะจะกลับบ้านไปออกรูเดน เฮ้ย
Thoughts are like water, shallow.
โอ้ my god <laughs> เกือบตาย เฮ้ย โอเค เดินตามโมกาน่าดีกว่า วอร์ดดิ
I'm just beginning to plumb the depths of his power.
วอร์ดดิ วอร์ดดิยูมิไม่มีวอร์ดเหรอ โอเค ล <laughs> งมา เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน เฮ้ย ผมโคตรแรงเลยอะ อันติ10 วิอะ เฮ้ย
There's no turning
เย็ดแค่ วิทมันโชว์เซียนวะ เดี๋ยวรออันติกูขึ้นก่อน รู้เรื่อง 4 วิ โชว์เซียนใช่ไหม แตกไป เฮ้ย <laughs> สกิลมันคูลดาวน์ไวยังวะ อ๋อ โชว์เซียน นี่ไงล่ะ โชว์เซียนไหมล่ะมึง <laughs> เฮ้ย
Water speaks
เดี๋ยวนะ โอ้ โห ดู damage เอาแล้ว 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 โอเค เฮ้ย เพื่อน
Still waters
รอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ย ฮิวฮิว โอ้ ไม่ตายวะ โอเค จริง เอาเรื่องวะ รีบขึ้นซอนย่าด่วนๆ
To be fluid is to adapt.
เฮ้ย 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 What มาโชว์ท่ายากอีกคนละ <laughs> อันติไม่ถึงวะ <laughs> เฮ้ย โดน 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 โดน
To go with the flow in this case.
ยิงมาดิ <laughs> ในใจเริ่มมาละ
Vision helps.
ระวังมอไฟ ระวังมอไฟ โอ้ยไงล่ะ ตูม
Why limit myself to a
เฮ้ยระวังตายระวังตายไปยืนอะไรตรงนั้นนะ นี่ไงล่ะ <laughs> ฟีดมันขำใส่เราอะ นี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เราด้วย โอ้ถ้ามุมนี้โดนโหม่งนี่เจ็บเลยอะ
There cannot be light without dark.
เอ้า เรียบร้อยแตก แปด ตูมทำไมยูมิมันได้คิวอีกแล้ว โทษวะไม่เห็น เอา
Everyone has a dark
โห ไหวไหมเนี่ยตัวเนี้ยระวัง โมคาน่า ปูม what โอเค โอ้เดี๋ยวโอ้โหลีซินแม่งท่าโคตรเซียนเลย เอาลีซินก็ได้มั้ง
Shielded from their watchful eye.
สตัน จริงจริงแฟดยิง เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ <laughs> จริงมันไม่ได้มอง เอาดีเอาดีสตัน โหลีแม่งโคตรผิวเลย โอ้โวลีแบร์ แค่ หยุด เอา ดูนะ ปูม <laughs> โอเค ออกหน้าล็อก โอ้โหสอง skill ลีซินมันถึกอะเลย
You would never know the light.
ถึกแค่ไหนก็แตกอยู่ดี ลอยมาโดดดิ โดดไปแล้ว ตูม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ใครมันปล่อยปลามา เอาแล้ว เฮ้ย
What you don't see.
แบะ ต้องอันตีได้เหรอวะยูมิ ดูอันตีดิคูลดาว20วิอ่ะ เฮ้ยเพื่อนโดน ดับเบิล เฮ้ยเพนต้าปะเนี่ย ทริปเปิลเฮ้ยเพนต้าเพนต้าได้ ขอโอ้โห โถ่ เนี่ยเพนตาคิวโถตัวเดียวเอง คีปมันเยอะดิจะเอ็นแล้วเนี่ย ยูมิ solo queue ulti หายตัวไปไหนวะโอเค GG